นายนรเศรษฐ์ นาหนองตูม ทนายความของนายพริษฐ์ ชีวารักษ์หรือเพนกวิน จำเลยคดีดูหมิ่นสถาบัน ยื่นเอกสารหลักฐานการศึกษาและการเตรียมสอบเพื่อจบการศึกษาของนายพริษฐ์ต่อศาลประกอบคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวชั้นพิจารณาคดีอาญาหมายเลขดำอ 1180/2564 โดยศาลพิเคราะห์จากคำร้องและเอกสารประกอบคำร้องซึ่งคณบดีคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ได้ออกหนังสือรับรองสถานภาพการศึกษาและเงื่อนไขที่จำเลยที่1เสนอต่อศาลเห็นควรอนุญาตปล่อยตัวชั่วคราวในช่วงเวลาอันจำกัด เพื่อให้โอกาสจำเลยที่1ได้ออกไปศึกษาในภาคการศึกษาที่2ปีการศึกษา 2564 สักช่วงเวลาหนึ่งมีกำหนด3เดือนครบกำหนดวันที่ 14 พฤษภาคม 2565 โดยตีราคาประกัน 200,000 บาท ทั้งนี้ระหว่างปล่อยตัวชั่วคราวเห็นควรกำหนดเงื่อนไข ห้ามจำเลยที่1กระทำกิจกรรมหรือกระทำการใดๆอันอาจทำให้เกิดความเสื่อมเสียหรือด้อยค่าต่อสถาบันพระมหากษัตริย์และสถาบันศาลในทุกด้าน ห้ามกระทำการใดๆอันเป็นการขัดขวางกระบวนการพิจารณาคดีของศาล ห้ามจำเลยที่1โพสต์ข้อความปลุกปั่นในสื่อโซเชียลมีเดียหรือเข้าร่วมชุมนุมที่อาจจะก่อให้เกิดความวุ่นวายในบ้านเมือง ห้ามจำเลยที่1ออกนอกเคหสถานในช่วงเวลา 18 นาฬิกาถึงเวลา 6 นาฬิกาของวันใหม่เว้นแต่มีเหตุจำเป็นเพื่อการรักษาพยาบาลหรือได้รับอนุญาตจากศาล ห้ามจำเลยที่1เดินทางออกนอกราชอาณาจักรเว้นแต่ได้รับอนุญาตจากศาล และให้ติดอุปกรณ์ติดตามตัวอิเล็กทรอนิกส์ EM เพื่อจำกัดระยะเวลาเดินทางโดยศาลให้มีหนังสือแจ้งสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองทราบด้วย อย่างไรก็ตามในการปล่อยตัวชั่วคราวหากจำเลยที่1ไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขดังกล่าวศาลอาจมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงหรือเพิกถอนคำสั่งปล่อยตัวชั่วคราวอันมีเวลาจำกัด และเมื่อครบกำหนดการปล่อยตัวชั่วคราวให้จำเลยที่1มารายงานตัวต่อศาลและให้นายประกันส่งตัวจำเลยที่1มาศาลวันที่ 14 พฤษภาคมนี้เวลา 10 นาฬิกา